สวัสดีครับ สวัสดีพบกับ Luy da ครับผม ก็วันนี้ก็มาทำการ ตึกแหวานแหครับหนองน้ำสาธารณะของหมู่บ้านกาวันครับผม อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ก็บัตรแพก็บัตรแพ300ครับผม ส่วนรอบตลิ่ง รอบชายฝั่งก็บัตร200ครับ ก็วันนี้ น่าจะมีความตื่นเต้นครับปลาเล็กปลาใหญ่ปลาใหญ่ก็ เห็นแล้วครับเห็นขึ้นอยู่ มีเยอะเหมือนกันครับผม ก็ เป็นการประมูลเนาะเป็นการประมูลบ่อน้ำสาธารณะเพื่อพัฒนาหมู่บ้านครับผม ก็ เดี๋ยวก็ติดตามดูบรรยากาศ ไปเรื่อยๆก่อนครับ ภาพบรรยากาศครับผม แอร์เต็มเลยครับผม13แถว คนเป็นพันครับคนเป็นพัน ก็ ชาวประมงก็เตรียมพร้อมกันแล้วครับแต่ก็รอเวลาเนาะทางคณะกรรมการเขาประกาศ ให้รอเวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวก็จะมีภาพตื่นเต้น ให้พี่น้องได้รับชมครับผม
បាទក៏សូមឲ្យបានត្រីបាទធំធំបាទគ្រប់គ្នាទេបាទក៏យ៉ាងកំពង់ថ្នល់បាទក៏វត្ត មានការ
เริ่มหวานกันแล้วครับผม
ចងវេនបាទការបងបាទនៅពីឆ្នាំបាទក៏เข้าใจแต่ไตรបាទធំធំបាទក៏ច្រើនបាទក៏ในช่วงปี 2562 បាទก็ที่ในประตูบ้านในบังបាទក៏បានត្រីទៅច្រើនแต่ในช่วงนี้บัตรก็ตึแตกบัตรตึแตกบัตรตึมันแตนปะนะ บัตรอันนี้ก็ต้องอาศัยความสามารถบัตรของนายประตูนบัตร ดล ทางทีมงานบัตรอสม บัตรประจำสระไตรสำเริงที่บ้านมะโรง ในการคัดกรองบัตร สแกนอุณหภูมิบัตรในการ ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด ก็សូមឲ្យអ្នកកូនបាទ ที่នៅខាងៗក៏បានដាក់ម៉ាស់ បាទ ដាក់หน้ากากอนามัย បាទ เพื่อជួយគ្នា បាទ ក្នុងការเฝ้าระวัง បាទ ការป้องกัน បាទ โควิดនេះផង បាទ បាទ ក៏សូមអរគុណច្រើន
คนละแหสองแหยังไม่เห็นปลาขึ้นเลยครับผม โอ้ ปลาเยอะมากครับ แหสองแหยังไม่เห็นปลาขึ้นเลย ฟังเพลงไปก่อนครับ ปลายังไม่เห็นขึ้นครับ ฟังเพลงไปก่อนครับผม <laughs> นี่โดนกอใหญ่ครับ โดนกอใหญ่ จะได้ปลาหรือเปล่าครับ เต็มครับ อันนี้น่าจะได้ปลาครับ มีครับ มี เดี๋ยวโดนไม้อย่างนี้ครับ จะอยู่หรือเปล่า เม็ด ฟังเพลงไปก่อนครับ ปลานิลนี่ครับ ไซส์โลกว่าครับผม ยอดครับ เหมือด <laughs> โอ้ ปลาใหญ่แต่น้ำลึกครับผม เป็นอุปสรรคของ ชาวประมงครับ ไม้จะเป็นไม้เยอะครับข้างๆไม้เยอะ โอ้นี่ก็ ปลานิล ใส่โลเหมือนกันครับผม ยอดครับ น้ำลึกปลาก็ใหญ่ครับผม ปลาโตปลาโตครับปลาใหญ่ ปลาตัวโตก็เยอะครับผมแต่ว่า เป็นอุปสรรคในการเอานะครับ โอ้โหนะครับ
เต็มเลยเอาไม้ออกไปได้เลย
<laughs> มีแต่ไม้ครับข้างๆมีแต่ไม้ครับผม เพราะว่าชาวประมงไม่ได้ สำรวจครับผมไม่ได้ลงสำรวจเนาะนึกว่าคณะกรรมการเขาเอาขึ้นหมดแล้ว นี่ก็เป็นอุปสรรค เล็กๆน้อยๆครับที่มองข้ามกันไป โอ้โห บาน แต่ก็ถือว่าได้ครับ น้ำมันลึกครับ
น้ำมันลึก
มันจะหนีไปไหน
ลึกเนาะ
<laughs> มันจะหนีไปไหนครับ โอ้โห โอ้ปลาใหญ่ครับมาแล้วครับ ไปดูปลาใหญ่กันครับ ดุก <laughs> ขวดครับ ปลานิลครับ2ตัว เอาจนได้ครับแถวนี้ ไซโลครับผม อ้วนใหญ่ครับ ไม่เหมือนแถวภูมิสวายใจแต่หัว <laughs> ใหญ่จริงๆครับ น้ำมันลึกครับต้องดำเอาครับมีไม้เยอะครับผม โอ้ย นั่นครับปลานิลครับโอ้โหตัวใหญ่ครับ มีแต่ ปลานิลไซโลทั้งนั้นครับผม ครับพี่น้อง
สวยสวย
สวยครับบัตร200คุ้มครับผม2ตัวก็คุ้มแล้วครับ <laughs> 2ตัวครับ ตัวใหญ่ๆ3ตัวครับ
สองครับ
2คุ้มแล้วครับ200 2ตัว
โอ้ยผมมาจากโนนดินแดงเหรอ
<laughs> อ๋อโนนดินแดง <laughs> มาไกล พอๆกับผมเลยผมมาจากปทุมผมมาถ่ายทำที่สุรินทร์
โอ้ยนั้นไอ้ตัวเชี่ยวบ่
<laughs> ถ่ายลง YouTube ครับผม
เอาโลด มาจากบ้านกรวด
<laughs> อ๋อ
อำเภอบ้านกรวดมาตั้งแต่เมื่อวานนู่น
อ๋อ
พอดีมา มันไม่มีที่ลงเรือไง
ครับ
สมอไม่รู้ใครเอาดึงขึ้นไป
ก็ไม่เป็นไรครับได้แล้วคุ้มแล้ว200แต่ขอค่าน้ำมันหน่อย
แค่นั้นแหละ
<laughs> ขอค่าน้ำมันหน่อย
อะไรมากมายหรอก
<laughs> เดี๋ยวปลาใหญ่มันก็มาอยู่ข้างครับผม
โอ้บดินโซ่เลยวัด เฮ้ยหมู
กลัวกล้องครับปลาไม่ติด <laughs> ปลากลัวกล้อง
ลงระวังจมน้ำหนูลง
เป็นไรครับ ไม่มีครับผม เอาเลยครับพี่เอาเลย ยอดครับสุดยอด เดี๋ยวมาดูข้องนี้ครับโอ้โหข้องนี้ ข้องใหญ่ครับ ขออนุญาตครับผม ดูพี่น้อง โลครึ่งครับ สมกับข้องครับ ยอด ใส่รูครับ จับให้ดีครับผม
เดี๋ยวมันจะหลุด
เดี๋ยวออกอากาศอีก2 วันครับ
ช่องไหนนี่
Luy da hnum surin ครับผม มาอีกแล้วครับตัวใหญ่มาอีกแล้วครับแหตาทีครับ แหหวานปลาหลด แหหวานปลาหลดแต่ได้ปลานิลครับ
แหวานปลาหลดครับถ่ายแล้วครับ
แหหวานปลาหลดครับผม
แหวานปลาหลดครับผม
แต่ได้ปลานิล
ได้ปลานิลครับ2 เซน 5ครับ
สุดยอดครับ คุ้มแล้วครับกลับบ้านได้
2 เซน 5ครับ
ยอดครับสุดยอด
แหหวานปลาหลดครับ
โลครึ่งเกือบ2 โลครับปลานี้ ดูกระชังนี้ครับผม2 ตัวครับ2 ตัวใหญ่ๆ แล้วก็ปลาตะเพียน ก็ยังได้อยู่ครับ200นี่ครับ2 ตัวใหญ่ๆเหมือนกันครับผม เดี๋ยวดูตามกระชังครับ1 ตัวครับผม ยังได้ครับ ประมงชายฝั่ง หนึ่งตัวครับผม พอได้ครับ ทางนี้ครับ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ นี่ก็ปลาดุกครับ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกใสสวยๆ ใสโลครับ สองตัวครับผม
ไซโล
ไซโลไซโลครับ
ไซโล
สุดยอดมากครับผมผมครับ
ครับผม
อะไรครับ นี่คือการหวานครอบปูนครับผม ก็มีผลงานครับ ก็มีผลงานเนาะ นี่ครับ เอ้ย ดักทองสั้นตะบ้านเนาะ
ไหนวะได้ไปไหนวะลองปักพี่ได้ไหม
ถ่ายเฮ้ยบาทถ่ายเฮ้ย บาทได้เลย ว่ามันลูกน้องปีเมือดเลย
เจ๊น้องมวย
หนึ่งตัวครับ
นี่มือเบา
บาทคือยังไง
ใจเฮ้ย
น้องมวย
ออกเร็ว
นี่มูชบไปนำเลย เราไปกิโลบาน
3-4 ตัว
5 ตัว
5 ตัวครับไซโลทั้งนั้นครับผม ยอดครับ ครับ หนึ่งตัวครับไซโลครับผม มาอีกแล้วครับปลาตะเพียน <laughs> อยู่กระชังนี้ครับผม สุดยอดครับ แน่นกระชังเลยครับทั้งปลาดุกปลาช่อนปลานิลครับผม เอาเลยครับผม เต็มที่ครับ นั่นครับปลาใหญ่ มุดลงเอาแล้วครับ นี่ครับ ไซโล2 โลครับ สุดยอด ถึงอยู่ ปลามันอ้วน2 โลครับ3 ตัว ปลาช่อนปลานิล ยอดครับขอบคุณมากครับผม ปลาบึกอยู่ที่แพเนี่ยนะครับ ยอด14 โลปลาบึก14 โล1 ขีดครับผม
ครับ เอาเข้ารถเลย
<coughs> โดนปลาใหญ่ครับผม โดนปลาใหญ่ครับ ปลานิลครับผม
ตัวนี้นะ
นอน
อันนี้นะ
อันนี้สมยัง
นี่ช่างยังครับ ช่างไปหมดแล้ว อันนี้19อันนี้แบบ ปลาบึกครับ
เอาตัวเมียนะอะไร น้อยแม่ตัว
ครับ ขึ้นมาอีก สองตัวครับผม ลำนี้1 ตัวครับ
โอ้9 ขีด
กิโลครับ4 กิโล4 กิโลก็ขีดหนึ่งครับ ปลานวลจันทร์ใช่ปะ
อันนี้ขนาดเท่านี้นะ
เกมเข้าเกมเลยดูดิ
3 กิโล
มอดไรกันไป
16 กิโลครับผม16 กิโลปลาบึก อ๋อครับปลาจีนครับอันนี้ปลาจีน อันนี้16 กิโล ปลาบึกนี่16กิโลครับผม ต่อไปเป็นปลาจีนครับ
นี่อันนี้จำมัมใส่โป้งแน่นอน <laughs> พวกแต่อีกเลย
กับประชาสัมพันธ์อีกครั้งครับปลาตัวใหญ่
ปลาจีน
เชิญครับ เอามาที่กองอำนวยการ
15โล9
รู้อยู่ว่าตรงนี้
5 โล 9
นำหน้าคืออำเภอสังขะ
ครับผม ปลาจีน15โล9ใหญ่ครับ หนองน้ำบ้านกะวันครับผมอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ ปลาใหญ่ๆเยอะครับผม
บาทมันตายโดยควานี้รู้จะไม่ออกบ้านนักมวยนะโตเกียวประคนที่หรอก
ช่วงท้ายรายการครับผม ตอนนี้ก็ปลาใหญ่ก็ขึ้นไปเกือบจะหมดแล้วครับก็เหลือบางตัวเนาะ ก็ฟังเพลงไปครับผม ไอ้หนุ่มตัดอ้อยครับ ก็ประมงชายฝั่งก็ขึ้นกันแทบจะหมดแล้วครับผม ตอนนี้ก็เหลือแต่แพเนาะ เป็นช่วงท้ายรายการ ก็ต้องขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากทุกท่านที่เข้ามารับชม ในการตึกแหวานแห ของพี่น้อง หมู่บ้านกะวันครับ หนองน้ำบ้านกะวันอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็ มีความสนุกสนานครับปลาใหญ่เยอะครับผมพวกปลาบึกปลาจีนครับไซส์18 19โล20โลก็มีครับ ก็ไปเก็บบรรยากาศมาให้พี่น้อง ได้ชมกันทุกคนครับ ก็ตอนนี้ ฟังเพลงไปก่อนครับผม ก็ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ครับผม สำหรับพี่ๆเพื่อนๆเนาะ ถ้าหาไม่เจอครับพิมพ์ไปเลยครับคำว่าลุยดะครับ ก็จะเจอครับลุยดะหนุ่มสุรินทร์ครับหน้าตาแบบนี้ครับผม <laughs> มีคนหนึ่งเดียวในประเทศครับ จะเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมอีกสักพักหนึ่งครับก่อนจะปิดรายการ พี่ชายน่าจะโดนปลาใหญ่ครับทับไปแล้ว3ผืนครับผม พี่ๆ เพื่อนๆ ท่านใดที่ชอบในการตึกแหหว่านแหครับผม ติดตามได้ครับ ช่อง Luy da hnum surin ครับ จะเก็บบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม วันนี้เขาก็ขายบัตรแพก็ 300 ประมงชายฝั่งก็ 200 ครับผม ก็อัปเดตให้พี่ๆ เพื่อนๆ ได้ฟังครับผม
បាទ ឯណាបងไพศาลเอ้ย มารับรางวัลเด้อ បាទ បានទី 3 បាទ ที่ 2 បាទ បងเอียบ
ยี่สกครับ
พนมดงรัก បងเอียบ បាទ។